สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาว LINE PLAY นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Forano จังนะคะ วันนี้เราก็มาไฮไฟกับเพื่อนนะคะ ก็ วันนี้เราต้องทำ quest นิดนึงเนาะ ก็ เงินก็มีไม่มากนะคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้น ตอนนี้ได้14แล้วนะคะ ได้15แล้ว หมดแล้วเหรอ หมดแล้วจริงด้วย ไม่มีใครเข้ามา โอเค แล้วก็จะเข้ามาเรื่อยๆเนาะ มีประเทศไทยด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทำ quest นะคะ ในการไฮไฟกับเพื่อนเสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้เราก็ จะไปที่ แป๊บนึงนะคะ เกาะมหาสมบัตินะคะ ก็จะมาตกปลากันนิดนึงเนาะ คือปุ๋ยเพิ่งเล่นนะคะ ก็อาจจะแบบตกไม่เป็น เท่าไหร่เนาะ โอเค ก็ เด็กๆเขาสอนมานะคะ ก็ คร่าวๆนะคะ <laughs> ก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ใช่ ก็เดี๋ยว อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมนะ ทำไมไม่มี นี่ไงมาแล้ว เขาให้เราใช้ แล้วก็ใช้นะคะ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะคะ แบบอาจจะช้านิดนึง แล้วก็กดอีกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ เดี๋ยว ทำไมออกอ่ะแป๊บนึง แล้วเราก็ ค้างอ่ะ ใช้ แล้วก็กดอีกนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เขาก็ให้เรานะคะ กดนะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดแบบตัวของเราเป็นตาสีขาวก็กดเลยนะคะ ช้าจังเลย อ้า ไม่ได้ โอเค เอาใหม่ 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 <laughs> วันนี้ต้องแบบทำ quest ให้ได้นะคะ อืม ไม่ได้ โอเคกดใหม่ โอเคค่ะ เราก็รู้แล้วนะคะว่ามันตกปลายังไง ก็เรามาเริ่มตกใหม่กันนะคะ ก็ กดไปเลย นี่ก็รอให้มันขึ้นนะคะ รอบนี้แบบอย่างไรก็ได้เนอะ <laughs> ไม่ได้ อืม เอาใหม่เนาะ รอไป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  รอไปนานๆเลยค่ะ แล้วก็ได้แล้ว ไม่ได้ โอเค จะลองแบบกดครั้งหนึ่งเนาะ อ๋อไม่ได้ หรือว่าต้องกดซ้ำหลายๆครั้งอ่ะ อืม เฮ้ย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 เย้ เย้ได้โอ้แต่ว่าได้ขยะเนาะไม่เป็นไรก็ ได้3แล้วใช่ไหมก็เก็บให้ครบ20เนาะก็ได้เงิน500นี่มันไง ได้อีกแล้วเย้ อืม เก็บเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ถึงแม้จะตกปลาไม่ได้ก็เถอะ อ้าวไม่ได้ละ อืม ไม่ได้แล้ว กลับกันดีกว่า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย